ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางหวยฮานอย2ตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำวันพุธที่16 สิงหาคมนะครับพ.ศ. 2566 กับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับเลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดเน้นรูด0กับ2นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ0ก็จะมี01นะครับ03 04แล้วก็05นะครับเจาะ4คู่นะครับสำหรับ2ก็จะมี02นะครับ21 32แล้วก็42เจาะ4คู่สายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์สำหรับ3ตัวเด่นก็จะมี802 126 705นะครับ107 382นะครับเจาะ4คู่นะ5คู่นะครับสำหรับ3ตัวเด่น สำหรับเบิ้ลกันให้4คู่นะครับจะมี0 0 2 2 3 3 5 5นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่16นะครับสิงหาคมพ.ศ. 2566สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินขอขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ